สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผม Bawyor แชนแนลนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่สองสหาย มาแซ่บๆ นำ Bawyor เด้อ เอาเทเลย แบบนี้เลยนะพี่น้องนะ บ่ต้องอิหยังมากมายดอก เนี่ย โอ้โห โอ้ย โอ้ เอา เอา โอ้ย มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำ Bawyor เด้อ เอาแกงหน่อไม้ใส่สองสหายพี่น้อง ฮ้อนๆ มา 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 ตอนเที่ยงคือเก่านะพี่น้องนะ พลังข้าวเหนียวคือเก่า <laughs> เอา ขอฟ้านี่จังหน่อย โอ้ย บรรยากาศกะดีนะพี่น้องนะ มื้อนี้บรรยากาศ 1 องศา มีแดดจังหน่อย มีแดดอุ่นๆ ปลาไหล ปลาไหลแล้วก็ปลาดุก ปลาไหลแล้วก็ปลาดุกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บๆ นำ Bawyor เด้อ ของแซ่บอยู่ที่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ขนาด ครับ Bawyor อยากมาเฮ็ดคลิปข้างล่างมื้อนี้ เพราะว่าลมกะบ่ค่อยมีหลายนะพี่น้องนะ ปลาดุกจนเปื่อย เอา โอ้ ลงมา แซ่บครับ มาแซ่บๆ นำ Bawyor เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ หางปลาไหล ฮ้อนนะพี่น้องนะ เอาไว้ก่อน ของแซ่บอยู่ที่ผู้มักพี่น้องเอ้ย ใส่ผักอีตู่หอม โอ้ คัก ตรงนี้กะอากาศขึ้นๆ ลงๆ นะพี่น้องนะ ยามกลางคืนกะประมาณ -4 -5 องศา แต่ตอนนี้ตอนเที่ยงกะอยู่ 1 องศามื้อนี้ มีแดด มีลมจักหน่อย ใสงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ แห้ง ข้าวแข็งเลยพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลงมาเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกะยากๆ จักหน่อย โอ้ เย็นคัก โอ้โห ลม อื้อหือ เปื่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแสบมันเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งท้องมันเนี่ย ตรงท้องมันเนี่ย โอ้โห คัก มันคัก โอ้ ข้าวเหนียวได้เลยพี่น้อง ข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว อ๋อ มันขนาด เสียงอีกา โอ้ โอ้ แห้งเลยพี่น้องเลย เอา โอ้ ลงมาแล้ว คักนะพี่น้องนะ มื้อนี้บ่าวย้อลงมากินข้างล่าง อยากได้บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้หน้าหนาวกะ ต้นไม้มันก็สิบ่มีใบนะพี่น้องนะ ต้นไม้มันก็สิบ่มีใบ ก็สิมีแต่กลาง <laughs> ก็สิความเขียวบ่มี ก็หนาว ตอนนี้ก็น่าสิใกล้ๆ ติดลบแล้ว บ่าวย้อว่าเริ่มหนาวคัก หนาวคักขึ้นแล้ว เอ้า แต่ละคลิปนี้ก็บ่าวย้อกินฟ้าวกินเล้งแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวย้อได้เมนูแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ เอามาซดฮ้อนๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่ง กินฟ้าวกินเล้งแน่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันสิเข้างานช่วงบ่ายบ่ทันนะพี่น้องนะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ